โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Anime Tower Defense กันอีกแล้วนะ ตรงนี้ก็อยู่แบบนี้เยอะหน่อยนะ เพราะว่า Blox Fruits เนี่ยไม่มีอัปเดตมาเป็นเดือนแล้วนะ ก็อาจจะต้องรอไปอีกสักพักใหญ่เลยแหละ และในคลิปนี้เนี่ย เอาจริงๆผมก็คิดไม่ออกหรอกว่าจะทำอะไร แต่ว่าผมคิดได้ว่าผมเนี่ยมีเพชรอยู่ แปดพัน นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาหาซื้อของในตลาดกันนะว่างบ แปดพัน เนี่ยสามารถซื้ออะไรได้บ้าง และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องนี้ด้วยนะ เพื่อได้ว่าจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมโคตรเยอะเลยนะทุกคน แต่ว่าถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะได้ตัว secret เนี่ยต้องดูนี่เลย ผมจะมาสุ่มตัว secret ฮาคาริเก้าบาท แต่ผมไม่แนะนำให้สุ่มนะทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างออกยาก ดูดิเกลือรูโรเลย มารอบนี้สุ่มไปเลย สิบ ครั้ง เฮ้ย ได้แล้วน้องๆ ก็เกมมามีฮาคาริจริงๆด้วย เริ่มต้นที่ เก้า บาทเอง แต่ออกยากนะ บอกไว้ก่อน DzeedShop มีบริการไก่เพชร ไก่เวล ไก่ mythic รวมถึงไก่ secret เริ่มต้นเพียงแค่ สิบเก้า บาท แถมยังมีเพชรและของในเกมขายอีกด้วย ใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลย ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค คิดว่าถึงเวลาแล้วแหละไป trading กันเลยดีกว่า โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในตลาดแล้วนะ ซึ่งถามว่า แปดพัน เนี่ยสามารถซื้ออะไรได้บ้าง เอาจริงๆแล้วแค่ เจ็ดพัน เนี่ยก็สามารถหาซื้อตัวละคร mythic ได้แล้ว แต่ว่าเรื่อง stat เรื่องอะไรเนี่ยก็ต้องไปปั้นเอาเอง โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้เนี่ยผมก็ผมก็ฝากเพื่อนซื้อนะ stat ก็อาจจะไม่ดีมาก ผมต้องมาสุ่มดวงเอาเอง ซึ่งในงบ แปดพัน เนี่ยมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง เฮ้ยเดี๋ยว สี่พัน เองเหรอ สี่พัน เองเหรอ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู stat ก่อน โอเค stat ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ แต่ทำไม damage มันน้อยจังวะ ถ้าใครต้องการเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้ แต่ว่าตัวนี้ถ้าที่ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวเกลือๆนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีใครขายอะไรอีกเปล่า อันนี้ เจ็ดพันปีซ็อกเกอร์ รู้สึกว่าเพื่อนผมก็บ่นมาว่ามันเป็นตัวที่ไม่ได้ดีอะไรมาก แต่ว่าถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยขี้เกียจสุ่มเนี่ยก็ลองมาหาในตลาดดูได้นะ แล้วเผลอๆเนี่ยอาจจะได้ด้วย โอเค งบ แปดพัน ไม่สามารถเอื้อมถึงราคานี้ได้ แค่ตัว mythic ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ ไม่ต้องถึงขั้น shiny หรือว่า stat ดีๆ ถ้าใครจะเอาไปซื้อแล้วว่าไปปั้นเองก็ถือว่าอาจจะกำไรละมั้งอ่ะอย่างอันนี้มี stat มีอะไรให้เรียบร้อยมีอะไรเนี่ย Hunter สามกับ Swiftness หนึ่งนะ แล้วก็ stat ก็ไม่ได้แย่ด้วยนะ มี rank S ด้วยนะ ขายอยู่ สามหมื่น ตอนนี้ก็พยายามดูไปนะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างอย่างบีซ็อกเกอร์ตัวนี้ก็ เจ็ดพัน แล้วก็ถ้าผมซื้อผมซื้อเหลือๆเลยนะ โอ้โห แล้วอันนี้ Legion Veteran ผมยังไม่ได้เปิดตู้เลยอ่ะ เพราะผมยังเล่นไม่ถึงอ่ะ รอ patch แล้วกันนะทุกคน เราไปเซิร์ฟเยอรมันแล้วกัน เผื่อจะมีของดีๆให้เราซื้อ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ ยู เอส เอ แล้วนะ เรามาดูนะว่ามีอะไรขายบ้าง ซึ่งเซิร์ฟนี้ตลาดค่อนข้างคึกคืนอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ คนนี้ โอ้โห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  แล้วอันนี้คือ stat มี stat A หนึ่งอันนะ คือ cooldown และอันนี้ โอ้โห อันนี้คือถือว่าไอตัวนี้ stat ดูดีสุดละ ซึ่งถ้าใครอยากได้ก็นั่นแหละทุกคน แต่ผมคิดว่ามัน damage น้อยไปนะ เพราะว่านั่นแหละ มันเป็นตัวที่ดูเกลือที่สุดละ อันนี้อย่างที่บอกครับผม งบ เจ็ดพัน คือยืนพื้นที่จะซื้อตัว mythic ตัวหนึ่งได้นะ แบบ stat ไม่ต้องดีมากหรือไม่ต้องใช้นี่เนี่ย ถ้าใครไม่ซีเรียสก็สามารถซื้อได้นะทุกคน แล้วคนนี้ขาย อันนี้ Evo เรียบร้อยเลยนะ โห หกหมื่น ไม่รู้ผมคิดว่าน่าจะราคาปกติมั้ง ผมก็ไม่ค่อยมาแวะดูราคาตลาดเท่าไหร่ และนี่คือใคร Cursed Knight Requiem เจ็ดแสนเรามาดูราคางบ แปดพัน เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้าง Donut Warrior อันนี้เขาอัพเวลอัพ stat มาระดับหนึ่งแล้วนะหมื่นหนึ่งถือว่าผมว่าถูกอยู่นะไอ Dragon Queen Evo Sonic หนึ่งโอ้โห stat โอเคอยู่นะเอาเป็นเล่น อ่ะ แล้วก็อย่างอันนี้ เฮ้ยเฮีย rank S cooldown โอ้โหซื้อเลยไหมซื้อเลยไหมยังก่อนแล้วกัน เรามาดูตัวอื่นนะว่าเผื่อมีอะไรบ้าง Veteran นี่ค่อนข้างเกลื่อนตลาดอยู่นะ เพราะว่าเขาเรียกเป็นตัวเกลือแล้วเป็นตัว Exclusive สาย free to play ค่อนข้างหาลำบากอีกก็ราคาค่อนข้างสูงตามไปด้วยนะ ยังไงดี เฮ้ย นี่ Assassin <laughs> งบเราไม่พอว่ะเฮ้ยไหนวะ Donut Warrior นี่ปะโอเคอุ้ย เดี๋ยวนะ โอเค ผิดคน แล้วไอ้คนนั้นอยู่ไหนอะจะบอกว่าไปแล้วอะเฮ้ย ไปนะ Donut Warrior เราช้ากับเราอดฮะ ทีนี้เอ้ย เดี๋ยว อยู่ปะใช่ปะไม่ใช่เว้ยโอ้ยเฮ้ยกูช้าไปว่ะเสียดายว่ะทุกคนไม่ได้ซื้อ ผมมัวแต่ไปดูคนอื่นด้วยแหละ โอ้โห Veteran เพียบเลย
Two thousand years later.
เอาละตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเยอรมนีเซิร์ฟนี้เงียบเหงาอะตลาดอะแต่ดูหน่อยเผื่อมีของดีขาย เก้าพัน Veteran อัพ ห้าสิบ ดู stat หน่อยดิ โอ้โหเอ้ย stat ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรเนี่ย เซิร์ฟนี้ตลาดโคตรเงียบเลยว่ะ มีแค่ไม่กี่คนเอง งั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟ และในตอนนี้นะเราก็มาอยู่ในตลาดกับเซิร์ฟเยอรมนีอีกเซิร์ฟหนึ่งนะ ซึ่งเซิร์ฟนี้นี่ตลาดคือคืนกว่าเซิร์ฟเมื่อกี้อีกนะเออดูดิ อันนี้ขาย โอ้โห อันนี้ เจ็ดพันสามร้อยยืนพื้น แต่ stat ดีขึ้นมานิดนึง ตัวนี้โอ้โห damage เริ่มต้นพันเจ็ดเจ็ดเด้ มีอันนี้เป็นตัวธนูไอตัวตู้ limited ตัวที่ไอตู้ที่แล้วนะ ตัวเป็นแต่เป็น shiny โอเคถือว่าน่าจะ โอ้โหและยิ่งครับผม Donut Warrior โอ้โห stat ดีด้วย แต่งบผมไม่พอว่ะ เซิร์ฟนี้ยังไม่ถูกใจว่ะ อ่ะ ผมคิดว่าน่าจะใกล้หาของได้แล้วแหละ ว่าเราจะได้ซื้อตัวอะไร ซื้อที่แม่งเลย ไหนดูดิ มีเฮียอะไรกูซื้อได้บ้างวะ เฮ้ย เจอแล้ว เอ้ย งบแปดเปิลบดีตัวเลย เดี๋ยวดู stat หน่อยสิ โอ้ my god damage บีบวก เฮ้ย ซื้อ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 เลย ซื้อเลย ซื้อเลยไหม ซื้อเลยไหมอือซื้อแม่งเลย เฮ้ยเชี่ยต้องกรอกรหัสอีก เฮ้ย ยังอยู่ยังอยู่ เราซื้อ เรียบร้อย ในที่สุด ในที่สุดเขาขายออก เฮ้ ดูดิ unit อยู่ไหน ไหนนี่อยู่นี่ โอ้ ว้าว คิดว่าถ้าจะไม่ผิดต้องเป็นตัวที่โอเค พอสมควรนะ ตัว Nut Warrior เนี่ย คาตาคุริเนี่ย เอ้ย แต่ก่อนจากกัน ผมขออนุญาตซื้ออันนี้ด้วยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปอัพ อีโวตัวนะ โอเค เมื่อกี้ผมไปซื้อตัวของทางด้านของ Blue Star มานะ เพิ่มมานิดหน่อย ซึ่งตอนนี้ผมสามารถ อีโว หนึ่งตัวได้นะ ส่วนเป็นตัวอะไรนั้นก็รอดูแล้วกันว่าเป็นตัวอะไรไหนอยากขายของอย่างเงี้ย โอเคทุกคน คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์ดูคลิปนี้จนจบนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับใครที่ทำหาคอนเทนต์ Blox Fruits ก็อาจจะรอไปก่อน ผมเนี่ยรออัปเดตรอข่าวใหม่ๆมานะ ซึ่งตอนนี้คือเงียบมากเลยนะเกี่ยว Blox Fruits เนี่ย โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เจอใหม่คลิปหน้าผมจะเป็นคลิปอะไรสักอย่างก็ติดตามผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายครับผม
A serenade, guiding your night to dreams, dear.